Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champion Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับคลิปทดลองนะครับว่าอ่า passive อะไรดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้โดยการจับเวลาเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ โดยเดี๋ยวเพิ่งนะ อ่ะ นี่พูดถึง passive ตอนนี้ผมใช้ Light Speed อยู่นะครับ ใช้ Light Speed แล้วเดี๋ยวผม test นะครับ โดยการจับเวลานะครับจับเวลา สิบ นาที แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Energy และจับเวลา สิบ นาทีนะครับ ดูผลนะครับว่าจะได้พลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าว่าอะไรมันดีกว่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ สาม สอง หนึ่งอ่าผมจับเวลา สิบ นาทีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะคลิปผมจะกอคลิปไปนะครับ จับเวลาครบ สิบ นาทีนะครับ เมื่อถึง สิบ นาทีผมก็จะหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน passive นะครับ เป็น Energy สาม แล้วมาดูกันนะครับว่า หยุดอ่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะปล่อยไปเลยยาวๆนะครับ สิบ นาที ก็รอไปเรื่อยๆนี่ดูที่พลังนะครับ ดูที่พลังนะครับ ดูที่พลังอ่าโดยที่ของที่ผมใช้ก็คือจะเป็น full นะครับ ก็ครบทุกอย่างแล้วนะครับ กด boost ด้วยนะครับ ก็คูณแปดนะ แล้วก็อ่า energy สิบสอง นะครับ แล้วก็ เอา เอาใหม่ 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 ลืมใส่ผล นะครับ ดีใหม่ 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 เดี๋ยวหยุดก่อน ต้องหยุดก่อนให้มันหายไปก่อน <coughs> ใส่ผลนะครับโอเค สาม สอง หนึ่ง <coughs> จับเวลาเวลาสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมกอคลิปให้นะครับ ก็โอเคสรุปนะครับ ก็ใส่ผลคูณหกนะครับ อ่า ใส่ energy นะครับ สิบสอง นะครับสร้อยอ่าแล้วก็กิมัวสองเล่มนะครับ ก็ปีกนะครับผมไฮคีแดงฉายา X นะครับ ก็ตัดหมดทุกอย่างนะครับ สาม สอง สี่ นะครับ สาม สอง สี่ แต่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สิบ นาทีจะได้เท่าไหร่ โอเค ผมเร่ง speed คลิปแล้ว
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up,
อ่ะ มีปัญหา
today's gonna be a good day.
แล้วนะครับ ห้าอ่าสิบนาทีนะครับ <coughs> มันกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ไม่เห็นตัวข้างหลังนะครับ โชคดีผมคิดออกนะครับ ผม ห้า นาทีนะครับ ห้าเจ็ดห้า นะครับ ห้าเจ็ดห้า เดี๋ยวดู สิบ นาทีจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเหลืออีก สามสิบ วินะครับผม อีก สามสิบ วิ หนึ่งชั่วโมงอ่าสิบ นาทีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง น่าจะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะ ผมเดาว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ เพราะว่า ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ คือ ห้า นาที ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้า หนึ่ง นาทีก็น่าจะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งสอง เป๊ะเลย หนึ่งสาม เนี่ย หนึ่งสี่ จะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวนาฬิกาผมดังนะครับ รอฟังนาฬิกาโทรศัพท์ผมดัง เนี่ย เงียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ เอส พี นะ เอส พี นี่คือ สิบ นาทีนะครับ ห้า นาที ห้าจุดเจ็ดห้า หนึ่ง นาทีก็เลยเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ สิบ นาที โอเค เดี๋ยวผมมาอ่าไปดี passive ก่อนนะครับผม เดี๋ยวตัดมาอีกทีหนึ่งอ่ะ กลับมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ รอ รอหาไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เอ่อ โชคดีจัดนะครับ ได้แล้ว speed ไปสามรอบนะครับ มึงจะมาทำไมสามรอบก็ไม่รู้ อ่ะ เออ เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวลอง test เดี๋ยวผมขอตั้งโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ แบบนึง เดี๋ยวจับเวลาก่อน อ่ะ อ่า อ่ะเตรียมตัวเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เริ่มนะครับ ผมฟันทีละหกร้อยสี่สิบแปด คิว เอ็น นะครับ นะ ก็ Energy สาม นะครับ จะให้อาจจะคูณ Energy สอง เท่านะครับ ก็ Energy ผมก็จะเยอะนะครับ แต่ตีช้านะครับ ตีช้า เรามาดูกันนะครับว่า อ่า สิบ นาทีนะครับ จะได้เท่าไหร่ ซึ่งอันที่แล้วผมก็จดไว้แล้วนะครับ นี่คือของ Light Speed นะครับ อันนี้ ห้า นาที อันนี้ สิบ นาทีนะครับ มาดูกันนะครับ ผมว่าดูที่ ห้า นาทีก็น่าจะรู้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไป
About what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh.
อ่ะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า อ่า ฟาร์มนะครับ จะ ห้า นาทีจะได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไปแล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดสองสอง นะครับ และยังเหลือเวลาตั้ง สอง นาทีนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาตั้งนาทีครึ่งนะครับ เนี่ย ตอนนี้เหลือเวลานาทีครึ่งนะครับ จะดูนะครับ จบที่เท่าไหร่ ตอนนี้สรุปให้เห็นเลยนะครับว่าอ่า ถ้าน้องจะฟาร์ม Energy นะครับ ระหว่าง Light Speed กับ Energy สาม นะครับ Energy สาม ฟาร์มได้ไวกว่านะครับ สำหรับคนที่มี game pass อ่า fast click นะครับ fast click เท่านั้น ฟังให้ดีนะครับ ถ้าน้องเป็นผู้เล่นสายฟรี ผมไม่มี fast click ผมใช้ passive อะไรใช้ light speed เลยครับ ดีสุดนะครับ light speed มันจะเร็วกว่า อืม แต่ถ้าน้องเติม fast click นะครับ มี game pass fast click ใช้ Energy นะครับ ใช้ Energy เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม แล้วอะยังไม่หมดเลยเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถ้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็แปลว่าจะฟาร์มเร็วกว่าปกติถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟาร์มเร็วกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟาร์มไม่ ฟาร์มเร็วกว่า light speed ประมาณ ประมาณ สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบ อ่ะ อ่ะ ฟาร์มเร็วกว่าแล้วกัน อ่ะ จบประมาณนั้น ให้รู้ไว้เลยว่าเร็วกว่านะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ นับถอยหลัง สิบ วินะครับ น่าจะจบอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ โอเค นะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ อ่า เอส พี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า อ่า นี่คือฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ อ่า light speed นะครับ อันนี้คือ ห้า นาที อันนี้คือ สิบ นาทีนะครับ ฝั่งนี้คือ Energy สาม ห้า นาที และ สิบ นาทีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้เป็นการทดลองโดยที่ผมมี อ่า game pass นะครับ โดยที่ผมมี game pass fast click นะครับ ถ้าน้องลองไปแบบว่าพี่ผมไปลองฟาร์มแล้วพี่ผมฟาร์มสู้ อ่า ฟาร์มไม่เห็นจะเร็วเท่าพี่เลยนะครับ เพราะว่า อ่า light speed ผมอ่ะกับ Energy ผมลอง test แล้วว่า อ่า light speed ดีกว่า อันนี้แปลว่าถ้าน้องไม่มี game pass อันนี้ครับ นะ ถ้าน้องมี game pass ฟังให้ดีนะครับ สั้นๆ มีใช้ light speed เอ้ย มีใช้ Energy สาม นะครับ ถ้ามีนะครับ มี มี game pass Energy สาม ไม่มีใช้ light speed นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี game pass ให้ใช้ light speed หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถามกันเยอะมาก ทำคลิปให้ดูไปเลยนะครับ นี่ ทำคลิปให้ดูไปเลยนะครับ ว่าระหว่างอะไรเร็วกว่าจับเวลาให้ดูเลยนะครับ รี passive ทิ้งเลยนะ รี light speed ทิ้งเลย เพราะผมคิดว่า light speed มันช้า ก็ทดลองโอเคช้าจริงนะครับ ช้าจริง เห็นเห็นเลยนะครับ หะ ได้ ได้เยอะเลยนะครับเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ได้เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ได้เยอะมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มารับลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งคว คิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้
ก่อนสิบข้างใน คนรวย